แค่นี้เองนะครับบูช Mitsubishi ที่เราบอกว่าปราบเซียนอันนี้ไม่ใช้เครื่องมืออะไรเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับด้วยวิธีนี้ นี่ครับช่างโฮก็เอามาแนะนำให้ดูกันครับบูช Mitsubishi ช่างโฮจะพามาเปลี่ยนบูช Mitsubishi กันครับโดยการเริ่มก็ปกตินั่นแหละครับงัดเจ้าสามขานี่ง้างออกมา ไม่ต้องให้ตั้งชงตั้งฉากอะไรก็ได้นะครับให้ง้างออกมาก่อนก็แล้วกัน ทั้งสามขาให้เรียบร้อยแล้วก็ดันมันล่วงลงไปข้างล่าง ไม่ต้องมาร์กไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น หลุดออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะใช้มือดึงหรือจะใช้คีมดึงก็ตามใจนะครับใช้คีมดึงก็ได้ถนัดดี ให้มันตรงร่องออกมาแบบนี้นะครับขึ้นมาอย่างนี้ง่ายๆแล้วก็ดึงเอาสปริงล็อกบูชออกมา ดึงบูชดึงผ้าซับน้ำมันออกมาไม่ว่าจะใหม่สักแค่ไหนช่างโฮบอกเลยนะครับว่าห้ามใช้ของเก่าเด็ดขาดนะครับ ผ้าซับน้ำมันเนี่ยใช้ของใหม่เลยผมใช้ข้างละ2ชิ้นนะฮะหนา 4.5 มิล ตอนใส่ลงไปผมใช้แกนเก่านำลงไปก่อนมันจะได้ไม่กระเด็นแบบนี้นะครับทั้งบูชทั้งผ้าซับน้ำมันทั้งสปริงล็อกบูช ใส่ลงไปแบบนี้พอเสร็จแล้วเราก็เขี่ยมันออกไปข้างนึงก่อนนะเขี่ยให้มันหลบไปก่อนข้างนึงเพื่อที่เดี๋ยวเราจะใส่ฝาครอบลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่เกะกะ ก่อนที่เราจะใส่นะครับเราก็เอาฝาครอบเนี่ยมาดัดขาซะก่อนนี่นะครับเอามาดัดกับรูฝาอีกข้างหนึ่งที่มันโล่งๆอยู่เนี่ยมาลองดูนะครับถ้ามันยังลงไม่ง่ายเราก็ดัดขาให้มันตรงให้ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพื่อที่ให้มันลงง่ายๆก่อนอย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้ลงง่ายแล้วไหมลงไปปุ๊บอย่างนี้เรียบร้อยนะครับขาข้างล่างมันก็เท่ากันนั่นแหละเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ลงข้างล่างเลย
ลองให้มันเข้าก่อน
อันนี้ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะนี่ผมใช้มือเปล่าเลยนี่นะครับ ตะแคงลงไปนะครับมันจะหลบไอ้ข้างล่างนิดนึงข้างล่างเราเขี่ยหลบไว้ให้แล้วหลบไปด้านหลังแล้วเห็นไหม เราก็จะเอาฝาล็อกบูทเนี่ยจับเงี้ยงอันนึงแล้วแหย่แบบนี้นะครับผมเอา แกนเก่าบังไว้หน่อยนะครับมันจะได้ไม่ไปโดนไอ้ตรงนู้นนะเสร็จแล้วเราก็ไปเขี่ยบูทกลับมานี่นะฮะเขี่ยบูทให้มันมาอยู่ในรูนะให้มันอยู่ในรูแล้วก็คว่ำลงไป แล้วก็คว่ำฝาล็อกบูทลงไปนี่นะฮะ นี่แบบนี้นะครับคว่ำไปนะครับเราก็เล็งดีๆนะครับมันก็จะมองเห็นอยู่นะครับเจ้าฝาล็อกบูทเนี่ยมันจะเห็นขามันพร้อมที่จะเห็นรูมันด้วย นะครับเราก็จะเห็นรูมันด้วยเราก็หมุนหมุนมันนะหาทางหมุนหมุนเอาถ้ามีเครื่องมือมันจะง่ายหน่อยแต่ไม่มีเครื่องมือก็ทำได้ ค่อยๆขยับฝาล็อกบูทให้มันไปตรงกับรูพอดีเห็นไหม แล้วเราดัดไว้แล้วนะฮะเราดัดไว้แล้วฉะนั้นมันลงไม่ยากหรอกนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยได้แล้ว เราก็เอาแกนเก่าที่มันติดทุ่นอยู่เนี่ย มาเสียบลงไปนะครับเพื่อจะเอาทุ่นเนี่ยไปดันฝาให้มันขึ้นมานี่ให้ขามันโผล่ขึ้นมากดไว้กับพื้นนะแล้วก็เคาะพับไป สังเกตด้วยนะครับว่าถ้าขามันโผล่ขึ้นมาไม่เท่ากันเนี่ยให้พลิกกลับไปดูด้านหน้าเผื่อบูชมันจะใส่ไม่ตรงแต่ถ้ามันขามันโผล่ขึ้นมายาวเท่ากัน3ข้างก็จัดเลยครับนี่นะครับ แค่นี้เองนะครับบูช Mitsubishi ที่เราบอกว่าปราบเซียนอันนี้ไม่ใช้เครื่องมืออะไรเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับด้วยวิธีนี้ นี่ครับช่างโฮก็เอามาแนะนำให้ดูกันครับบูช Mitsubishi